เดินทางกลับเคหะบางพลีแล้วนะครับให้ออกไปพบที่นัดพบด่วนนะครับท่านแจ้งมานะครับหลายท่านทราบดีนะครับ แล้วก็ เรามีรางวัลครับท่านผอ.พีระที่จะ อีก40รางวัลจับ50นะครับเดี๋ยวมานะครับตอนนี้นะครับเรามี ผู้ประกาศข่าวพิธีกร รูปหล่อนะครับที่จะมาพบกับพวกท่านเดี๋ยวสักครู่หนึ่งหลังจากอ่านรางวัลนี้เสร็จแล้วท่านได้พบกับเขาแน่นอนนะครับเดี๋ยวรอดูว่าเป็นใครนะครับผมไม่บอกว่าเป็นใครอุบไว้ก่อนคุณวุฒิโมเดลครับเชิญครับเอามาแบ่งกัน นะครับ คุณมานพครับบุญวันครับคุณมานพบุญวันครับ ช่วยกันเลยครับ คุณ ดวงหัตถไทยนะครับ ผมอ่านไม่ออกนะครับรัตนพันธ์ดวงหัตถไทยรัตนพันธ์นะครับ บุญมีคุณบุญมีบุญชิดป่ะ
ครับ หมายเลข
4245นะครับมีหลายคนมาบอกกับผมว่าประกาศแล้วไม่มีชื่อนะครับต้องไปดูที่ต้นขั้วสมชายรัศมีนะครับเมื่อสักครู่นี้มีคนนามสกุลรัศมีเหมือนกันมาถามผมนะครับสมชายรัศมีคุณสุนีแซ่กังครับ ที่ประกาศอยู่นี้เป็นวิทยุนะครับคุณ มัทนีปัทวงศ์ครับปันทวงศ์หรือปัทวงศ์ปัทวงศ์นะครับ คุณปุณณิกา วงทรงสุขครับ คุณวันชัย อะไรไฮ วันชัยแพทไฮ นะครับคุณอารี เพชรพยาธรครับ คุณกัญญา นามเคนครับ วิทยุท่านนายกทักษิณนะครับ สุนี หลันหลินสินะครับอ้าว ต้องช่วยกันอ่าน3คนแล้วครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสมชายรัศมีเมื่อกี้นี้เอาเมื่อกี้นี้มาถ้าซ้ำอย่างนี้นี่ผมว่าต้องตรวจสอบนะครับ มีเหตุผลมีเหตุผลต้องตรวจสอบนะครับอันนี้ มาได้ยังไง ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับผมขออนุญาตไม่ให้นะครับ คุณสมชายรัศมีลงทะเบียน2ครั้งนะครับ946กับ1750นะครับผมไม่ให้นะครับไม่อนุญาตศาลไม่อนุญาต มีเหตุผล
มีเหตุผล
คุณกาญจนาดำนนท์ครับน้องเก็บไว้เป็นหลักฐานด้วยเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วอย่าเพิ่งฉีกเดี๋ยวไปให้คุณปุ้ย คุณกาญจนาดำนนท์นะครับ โอ้ไม่น่าเชื่อจะจับมาในล็อตเดียวกัน คุณสนธยาธานาครับ คุณวาสนา เนียม หลา เนียมฉายครับ คุณวีระเดช คมบุตรรัตน์ คุณอยู่ เกิดลาบ ลาบคอสำเภานะครับคุณประสงค์ขวัญอยู่ คุณสมัยรักมณีครับ คุณปราณีสอนเต็ม คุณเจริญ เพียรงาน แสดงว่าขยันคนนี้ คุณอุทัยสิมมา วิทยุนะครับคุณพยงหมื่นเวทครับ แล้วก็คุณธนง คุณอะไรทัศนีเพิ่มวิชา ครับ คุณประยูนเอกนารีเอกอารี อ่านว่าอะไรเนี่ย มาลัยป่ะ คุณมาลัยธรรมจันทร์ครับ นางสาวยุวดีเล็กลังสิน สังสินหรือลังสินเนี่ยนะครับ คุณพงษ์นเรศทวีสุข ผมมี translate into ไทยอยู่ข้างหลัง คุณบุญสมทับทิมทอง อาจารย์ช่วยหน่อย ขอตัวช่วย ทองหล่อ คุณทองหล่อวันธรรม คุณสนองดี1416นะครับ ดีโพนิดอะไรผมไม่แน่ใจนะครับเพราะเขียนแล้วหวัดแล้วหลุดไปด้วย นะครับ1416นะครับไปดู อภิชาติคำด้วง ครับ อ่านยังไงเนี่ย
ใครนะครับ
คุณสมรหลักทอง
ครับ
ผมต้องใช้วิชาเดา คุณวลัยทองสถิตทวีชัย นะครับ โอ้ท่านเขียนนี่อ่านยากเสียเวลานะครับ คุณถวายประจันศรี
คุณสะอาดนะครับ01127คุณอัญชพรชัยราช
คุณวุฒิ
สิบโทจตุสดมสิริพิพัฒน์ คุณพยุงศรีสงประยูน คุณสาลี่เลาเริศคุณอรุณีนะครับคุณวันคำรัชชาปรัชชานะครับคุณอีกธนาสนธิคุณยุพินเข็มทิพย์คุณอุทัยโคตรโยธี คุณอนิวัฒน์พิพัฒน์สาคร คุณพีรพงษ์จันที คุณอรุณีโฉมแก้ว คุณวิทยา ลีหะ ไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจสมรวงไทยครับแดงสุรินทร์ครับ
ครับก็50รางวัลนะครับเป็นวิทยุจากท่านนายกทักษิณชินวัตรนะครับท่านที่มีชื่อนะครับไปรายงานตัวที่กองอำนวยการด่วนเลยนะครับ
ครับ
พวกเราก็จะดำเนินการต่อเพราะว่าเวลาเหลือแค่1ชั่วโมงเศษๆนะครับตอนนี้เราก็มีหลายท่านที่กำลังเดินทางมานะครับทราบว่า
ครับ ครับ
ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่26นะครับท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์ลงเครื่องจากสุวรรณภูมิแล้วก็จะมาหาพวกเราที่นี่พร้อมกันนั้นนะครับท่านสงครามกิจเลิศไพโรจน์ก็แจ้งนะครับว่าหลังจากเสร็จงานศพแล้วเจอท่านอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์พร้อมกับคุณหมอเหวงโตจิราการก็จะเดินทางมานะครับให้ปรบมือให้กำลังใจเลยนะครับ
ครับ ปรบมือดังๆให้กับท่านหน่อยครับ
อาจจะเลทนิดหน่อยนะครับเรียนเจ้านายไปแล้วทีนี้เรามีนะครับพี่น้องที่ร่วมต่อสู้ของเราอีกท่านหนึ่งนะครับที่จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับของการที่ไปอยู่โรงเรียนประจำมาเป็นยังไงนะครับท่านนี้เคยร่วมเวทีกับผมเมื่อสมัยตั้งเวทีอยู่ที่ศาลากลางนะครับ
ที่ศาลากลางปากน้ำ
ครับเดี๋ยวท่านจะมาเล่าประวัติให้ฟังสักเล็กน้อยนะครับเรื่องราวต่างๆที่อยากจะไขปัญหาต่างๆนะครับว่าชีวิตนี้เป็นยังไงถึงมาอยู่ตรงนี้นะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญครับคุณสุชาติ
ครับ
นาคบางไทรครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวสมุทรปราการทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ หลายคนอาจจะไม่รู้จักชื่อสุชาตินาคบางไทร ขออนุญาตเล่านิดเดียวครับ นะครับ เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายน 2549 พวกเรากลุ่มคนวันเสาร์ไม่เอาเผด็จการ ก็ได้ออกมาต่อสู้กับคมช.ที่ท้องสนามหลวง ตอนนั้นเราไม่มีเวทีใหญ่โตอย่างนี้นะครับ เรามีเก้าอี้ตัวเดียวครับ เรามีโทรโข่งครับ พ่อแม่พี่น้องที่มาวันนั้นก็มีสัก20คนได้ครับ ถ้ามีเท่าห้องประชุมวันนี้แล้วก็ ป่านนี้เราคงไม่ ถูกเขาย่ำยีหัวใจนะครับ วันนี้ผมก็เลยขออนุญาต เอาตัวเอง มาฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อแม่พี่น้องชาวสมุทรปราการได้ไหมครับ ขอบพระคุณครับ เนื่องจากผมเพิ่งมาจากฮ่องกงครับ ก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้ร่วมต่อสู้กับพ่อแม่พี่น้อง ช่วงเมษายน 2552 แล้วก็ช่วงพฤษภาคม 2553 ผมต้องขอประทานโทษผมเสียใจ ที่ไม่อาจมาร่วมเรียงเคียงบ่าเคียงไหล่กับพ่อแม่พี่น้อง ที่ได้เสียสละเลือดเนื้อชีวิต บางท่านก็ยังติดคุกติดตารางอยู่ ผมเสียใจครับ แล้วก็เมื่อออกมาแล้ว หลายท่านก็อาจจะงุนงงเพราะว่าผมได้ให้สัมภาษณ์ทาง Voice TV ไปว่า ขอยุติ การเคลื่อนไหวทุกรูปแบบ หลายคนก็เศร้าใจบอกว่าตายแล้วสุชาติออกมาก็ประกาศยุติเลย พอฟังประโยคแรกก็ปิดทีวีเลยครับ มันมีประโยคที่สองครับพ่อแม่พี่น้อง ผมพูดใหม่นะครับประโยคแรกว่าขอยุติบทบาทการต่อสู้ทุกรูปแบบ ด้วยการ จัดทอล์กโชว์เดี่ยวโทรโข่งทันทีครับ มีนักโทษที่ไหนครับออกมาจากคุกก็จัดงานเลยครับ ไม่จัดไม่ได้ครับเพราะว่าเพื่อนเรายังติดคุกอยู่ ผมทราบครับ ทางรัฐบาล ทางท่านสส ทางพ่อแม่พี่น้องหลายคน ได้พยายามช่วยเหลือพวกเราอยู่ และผม และเพื่อนพ้องที่อยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพและเรือนจำชั่วคราวหลักสี่ ได้รับ การดูแลพอสมควร ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแทนพ่อแม่พี่น้องที่ยังอยู่ในคุกทุกคน ว่าพวกเขา ยังมีกำลังใจ ยังต้องการการต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพ่อแม่พี่น้องเหมือนอย่างเช่นพี่น้องที่มาในงานวันนี้นะครับ ผม หวั่นไหวใจมากที่จะมาพูด ต่อหน้าพ่อแม่พี่น้องชาวเสื้อแดง เนื่องจากคดีของผมเป็นคดีที่ละเอียดอ่อน หลายท่านอาจจะไม่เข้าใจ ว่าการเป็นนักโทษคดีมาตรา112มันทุกข์ยาก มันทุกข์ ใจขนาดไหน พ่อแม่พี่น้องครอบครัวเราจะเข้าใจเราหรือไม่ เราเป็นนักโทษออกมาอย่าว่าแต่เป็นนักโทษ112เลยครับ แม้กระทั่งเป็นนักโทษทั่วไป เราไม่มั่นใจครับว่าสังคมจะยอมรับเราหรือไม่ เช่นกันครับ วันนี้ผมก็ไม่มั่นใจครับ ว่าผมเคยผ่านคุกผ่านตารางมา พ่อแม่พี่น้องจะเข้าใจหรือไม่ จะยอมรับให้ผมได้ต่อสู้กับพ่อแม่พี่น้องหรือไม่ ผมขอถามอีกทีครับ ขอบพระคุณครับ รู้สึกจะปรบมือกันเฉพาะข้างหน้านะครับขอเสียงข้างหลังหน่อยครับ ขออีกทีได้ไหมครับ ขออีกทีครับ คราวนี้เลยขอร้องเพลงตอบแทนนะครับ ขอเพลงด้วยครับ หลาย
มาทำไมให้อายตั้งนานนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา จะไปไม่ลา ที่หน้าไปกับตัวกลัวคนกลางหลัง หน้า ตัว เป็น ห่วงหรือเปล่าเดียวขาดไปไม่เพียงเจ้า กลับมาทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปแล้วไงเจ้าเมื่อหน้าเศร้าอับอาย ว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมคุณนายวัน หน้าสงสารเสียทีอะไรเอาโทษทำเป็นเศร้าให้เราเสียใจน้ำตาที่ไหลใครก็รู้ ให้หาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่ไม่มีความหมาย ถึงอยู่ไปจะเป็นของฟรีของใครเลย ไม่ตกโทษทีนะพี่ไม่ว่า หลายคนบอกว่า เป็นนักโทษกลับมาทำไม เขากลับมาทวงประชาธิปไตยของเราใช่ไหมครับ ไปไม่ลา ที่หน้า ตัว กลางหลัง หน้าตาตัว หรือเปล่าเดียวขาดใจไม่เพียงแต่ว่า กลับมาทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปแล้วไงเจ้าเมื่อหน้าเศร้าอับอาย ว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหม คุณนาย หน้าสงสารเสียทีอะไรเอาเขาทำเป็นเศร้าให้เราใจน้ำตาที่ไหลใครก็รู้ ให้หาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี มีความหมาย ถึงอยู่ไปจะเป็นของฟรีของใครเลย โทษทีนะพี่ไม่ว่า
ผมมีคนรอให้สตังค์นะฮะแต่ผมหยิ่งมากเลยครับเพราะว่าผมต้องรอให้จบต้องขอประทานโทษนะครับคราวนี้ขอเวลารับสตังค์แป๊บนึงครับขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ ผม ไม่มีที่เก็บอ๋อจะให้ฝากกระเป๋า เดี๋ยวผมมีครับ อย่างนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องผมมีเวลาน้อยนิดเดียว ผมขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่ง แหมนี่ขนาดออกงานแรกได้500นะกลับไปเมียไม่บ่นแล้ว เพราะว่าอะไรครับสัญญากับเมียไว้ว่าออกจากคุกแล้วจะต้องเงียบ นี่ผมบอกว่าเดี๋ยวเธอไปรอ ฉันจะไม่พูดอะไรเลยฉันจะมาร้องเพลงอย่างเดียว แต่ตอนนี้เมียไม่อยู่ขอพูดนิดหนึ่งได้ไหมครับ ขอบคุณครับ ผมมีโครงการครับที่จะต้องจัดแถลงข่าวในวันพุธที่ 24 ตุลาคมคือวันพุธที่จะถึงเนี่ยนะครับ บ่ายโมงตรงที่โรงแรมรัตนโกสินทร์ เป็นโครงการสำคัญในภาคประชาชน ที่จะร่วม ทำงานเพื่อเป็นกำลังใจให้กับภาครัฐบาล อะไรก็แล้วแต่ที่รัฐบาลที่เราเลือกไป ทำไม่ได้ทำไม่สะดวกทำลำบาก กลุ่มคนวันเสาร์ไม่เอาเผด็จการจะน้อมรับมาช่วยทำ แล้วก็ต้องขอร่วมแรงร่วมใจกับพ่อแม่พี่น้องชาวสมุทรปราการด้วย โครงการทั้งหลายท่านช่วยทำได้นะครับเพราะนั้นก็วันพุธที่ 24 เนี่ยก็ขอเรียนเชิญท่านสื่อมวลชนแล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่โรงแรมรัตนโกสินทร์บ่ายโมงนะครับ อีกอันหนึ่งที่ไม่อยากพูดเลย ตั้งแต่ออกมาไม่ใช่ออกมาตั้งแต่กลับมาจากฮ่องกงครับ ยังตกงานอยู่ ผมก็เลยจัดทอล์กโชว์ชื่อว่าเดี่ยวโทรโข่ง นะเพื่อหารายได้เข้ากระเป๋าตัวเองจริงๆนะครับไม่อย่างนั้นมันจะอยู่ยากนะฮะก็เลยจะจัดรายการทอล์กโชว์วันที่ 3 พฤศจิกายน 2555 ที่โรงแรมรัตนโกสินทร์นะครับก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนนักโทษหน้าตาดีสักคนหนึ่งก็ขอเรียนเชิญไปซื้อบัตรได้วันพุธที่ 24 นี้นะครับนะ ถามว่าทำไมออกมาไม่พูดเรื่องการเมืองเลย ทำไมร้องเพลง การที่นักโทษคดีมาตรา 112 ออกจากคุก แล้วถ้าเงียบเหงาเศร้าซึม หายไปจากวงการต้องไปบวชต้องไปต่างประเทศ อันนี้จะเข้าทางอำมาตย์ครับ เพราะฉะนั้นนักโทษออกมาต้องร่าเริงต้องร้องเพลงต้องมีความสุขใช่ไหมครับ เขาจะงงมากเลยกูให้มึงไปติดคุก มึงเสือกออกมามีความสุข ผมเรียนตามตรงครับ ว่าเพื่อนผมในคุกมาตรา112มีอีก8คนครับ วางแผนไว้เรียบร้อยแล้วครับแต่ละคนออกมาต้องเป็นวีรบุรุษทุกคน เพราะฉะนั้นมึงจับได้จับไป คนของเราออกมาเป็นวีรบุรุษทุกคน แต่พ่อแม่พี่น้องครับพวกเรามีเลือดเนื้อมีหัวใจมีครอบครัวอยู่ในนั้นมันเศร้ามากมันทุกข์ใจถ้าพ่อแม่พี่น้องมีเวลาสักนิดหนึ่ง ไปเยี่ยมเขาครับ ไปเยี่ยมนักโทษที่เรือนจำชั่วคราวหลักสี่ไปเยี่ยมนักโทษที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพไปเยี่ยมนักโทษที่ทัณฑสถานหญิงนะครับแต่ถ้าพ่อแม่พี่น้องคนไหนไปไม่ได้ฉันอยากไปฉันรักฉันเข้าใจฉันอยากให้กำลังใจผมมีวิธีครับง่ายนิดเดียว ตอนนี้ผมเปิดตู้ปน112ไว้ครับ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องอยากจะเยี่ยมนักโทษการเมืองนักโทษ112ทุกคน โปรดกรุณาเสียสละเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายสัก3 บาทเขียนไปรษณียบัตรไปที่ตู้ปน112 สามเสนในกรุงเทพ10400ถ้าไม่รู้จะเขียนถึงใครก็เขียนถึงสุชาติ นาคบางไทร หรือกลุ่มคนวันเสาร์ไม่เอาเผด็จการ ผมจะนำข้อมูลของท่านไปเยี่ยมนักโทษของเราถึงเรือนจำ ผมขออาสาเป็นตัวกลาง มีอีกข้อนึงครับไหนๆเรามีตู้ปน ตู้ปนเลขที่อะไรครับ เอาอีกทีครับตู้ปนเลขที่ ใช่ครับ มาตรา112เป็นมาตราที่หลายคนดูแคลนว่าแตะไม่ได้พูดไม่ได้แต่ต่อไปนี้เลข112จะต้องดังกระฉ่อนไปทั่วประเทศ ใครจะเยี่ยมนักโทษเขียนไปถึงตู้ปน112วันนี้ ก่อนที่ผมจะลงไปผมให้การบ้านพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสมุทรปราการสักนิดหนึ่งครับ เราไม่แน่ใจว่าในระยะเวลาอันใกล้นี้อาจจะมีการปฏิวัติรัฐประหารหรือไม่เราไม่แน่ใจนะครับแต่ครั้งที่แล้วประชาชนพลาดเรายังไม่ทันตั้งตัวเขาปฏิวัติรัฐประหารเราตั้งตัวไม่ทัน แต่วันนี้เรามีเวลาครับ ผมขอถามปัญหานิดเดียวครับถ้ามีการปฏิวัติรัฐประหารอีกครั้งหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องช่วยคิดว่าเราจะต่อต้านเขาอย่างไร ท่าน สามารถเขียนจดหมายไปที่ตู้ปน112ถึงสุชาติ นาคบางไทรทุกความคิดจะถูกเก็บไว้แล้วก็นำมารวบรวมเรียบเรียงเพื่อที่จะมาใช้วันที่เขาจะทำรัฐประหาร ผมหวังว่าความคิดทุกความคิดจะนำมาถูกใช้อย่างเป็นระบบระเบียบนะฮะเพราะฉะนั้นเวลานี้ ประเทศเป็นของเราแล้วทุกคนเป็นเจ้าของประเทศโดยแท้จริงแล้ว ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องได้ส่งความคิดของท่านทุกเรื่องทุกราวกลุ่มคนวันเสาร์จะขออาสาเป็นตัวกลางเช่นถ้าท่านอยากจะเขียนถึงอาจารย์ธิดา อยากจะเขียนถึง คุณหมอเหวงอยากจะเขียนถึง สสท่านใดเนี่ยนะครับท่านสามารถเขียนไว้ที่ตู้ปน112 สามเสนในกรุงเทพ10404กลุ่มคนวันเสาร์ไม่เอาเผด็จการจะเป็นตัวแทน ให้ท่านนะครับ กลุ่มคนวันเสาร์จะขออาสาเป็นตัวแทนให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศเลยครับ เมื่อวานนี้ผมไป101มา เมื่อวันซืนไปสกลนครมา นักโทษหน้าตาดีๆอย่างนี้เดินสายประกาศตู้ปน112ทั่วประเทศเพื่อรวบรวมความคิดทั้งหมดต่อต้านรัฐประหารทุกชาติไปครับสวัสดีครับ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆกันครับคุณสุชาติ นาคบางไทรครับ
นี่สุดยอดจริงๆนะครับ สุดยอดจริงๆ